นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน วันนี้นะคะ สาพาทุกคนกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งที่แกรนด์แคนยอนจังหวัดชลบุรีค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆเลยนะ ประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นพาน้องอาชีมาทำทริปนะคะ 2 วัน 1 คืน อาชีเพิ่งจะ 1 ขวบ 5 เดือนเองค่ะ แต่วันนี้ค่ะ 15 มีนาคมทำไมต้องเน้นย้ำอาชิ 6 ขวบพอดีนั่นเองค่ะ เลยพาอาชิมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงของที่นี่นะคะ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย ตอนนี้พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามสาเข้าไปดูกันเลยค่ะ
แกรนด์แคนยอนคีรีตั้งอยู่ที่เมืองหินคีรีนครอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรี อดีตเมืองหินเก่าที่ถูกทิ้งไว้นานหลายปี มีพื้นที่ประมาณ 100 ไร่ มีบ่อน้ำลึกกว่า 30 เมตร เป็นจุดไฮไลท์ ซึ่งในบ่อจะมีน้ำสีเขียวให้ได้มาถ่ายภาพสวยๆกัน สามารถจอดรถบริเวณด้านหน้าทางเข้าโดยไม่เสียค่าบริการ และเข้าจุดชมวิวจุดเก่าที่ติดกับทางรถไฟก็ฟรีไม่เสียค่าบริการเช่นกัน ซึ่งจุดนี้จะได้มุมบ่อน้ำแนวลึกที่สวยงาม สามารถเข้าไปชมวิวและถ่ายรูปกันได้ บางทีอาจจะได้บรรยากาศรถไฟวิ่งผ่านด้านหลังเป็น background ให้ถ่ายภาพฟินๆอีกด้วย ส่วนจุดใหม่ที่เป็นวิวสุดฮิตในช่วงนี้จะเสียค่าบริการคนละ 20 บาท เด็กฟรี ซึ่งสามารถนำรถเข้าไปจอดด้านในได้เลยไม่ต้องเดินเข้าไป ภายในกว้างขวางมีศาลาให้นั่งพัก แต่ภาพบ่อน้ำจะได้มุมแนวกว้างมากกว่า และยังมีทางเดินลงไปด้านล่าง1ชั้น เพื่อลงไปถ่ายรูปกับทางเดินยาว ก็ถือว่าแปลกตาไปอีกแบบ ซึ่งภายในจะเป็นยังไงบ้าง มีความเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนตามไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะสักพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่แกรนด์แคนยอนจังหวัดชลบุรีแล้วค่ะ ทางเข้านะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นพื้นทางลุกลังแบบนี้นะ คือเป็นทางเข้าที่เขาเรียกว่าเรียบกับทางรถไฟที่มันเป็นทางคู่ขนานแบบนี้ และจุดทางเข้าของเขานะคะ คือเดิมทีอ่ะจากที่สาเคยมานะ จะเป็นทางนี้คือสามารถจอดตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเดินไปทางนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกทีหนึ่งส่วนอันนี้คือทางใหม่ค่ะ นี่จะเป็นทางส่วนบุคคลนะเขาจะเขียนป้ายไว้ชัดเจนเนาะก็จะเสียค่าบำรุงละกัน เป็นผู้ใหญ่คนละ 20 บาทนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้คือจะบอกเพิ่มเติมละกันแต่เป็นคนละส่วนกับของที่นี่จะเป็นในส่วนของคาเฟ่ จอดฝั่งนู้นเสียค่าเข้าเขาเรียกว่าค่าจอดรถละกันคนละ 20 บาท สามารถซื้อน้ำอะไรได้หรือไม่ซื้อก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะมาชมวิวณจุดนี้คือต้องเสียเพิ่มนะ คืออีกคนละ 20 บาท เพื่อจะเดินเข้าไปอยู่ไปดูจุดชมวิวที่เขาเรียกว่าลึกแล้วก็ใกล้ที่สุดนั่นเองเนาะอ่ะเราพามาทางนี้นิดนึง อัปเดตคือซึ่งเมื่อก่อนน่ะถ้าใครนะ ยังไม่เคยดูแล้วกันคลิปของสาก็ลองเปิดย้อนกลับไปดูได้นะทางนี้เขาจะมีแบบเขาเรียกร้านค้ามีร้านคาเฟ่แบบเล็กๆเป็นซุ้มอะไรเงี้ยเปิดแต่วันนี้ไม่ได้เปิดก็จะเห็นแค่จะมีเหมือนเป็นร้านอาหารเล็กๆสามารถจอดรถตรงนี้ได้นะแล้วก็เดินเข้าไปจุดนี้เขามีป้ายห้ามเข้านะเขากั้นเชือกอย่างนี้ไว้แต่เมื่อกี้เราถามเจ้าหน้าที่แล้วนะเขาบอกว่าสามารถเข้าไปได้แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงจะเห็นวิวเหมือนกันเห็นไหมว่าจะมีหุบเขาเนาะจริงๆอะเมื่อก่อนอะน้ำจะเขียวมากเลยแต่นี่อาจจะเริ่มเขาเรียกว่าใกล้ๆเข้าหน้าฝนหรืออาจจะมีพายุไงน้ำก็เลยจะขุ่นหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าทางนี้ค่ะก็เตรียมน้ำเตรียมร่มไว้เนาะเตรียมหมวกเพราะว่าอากาศข้างในน่าจะร้อนเพราะมันเป็นพื้นที่แบบโล่งแจ้งเนาะให้ดูวิวธรรมชาติซึ่งข้างในเนี่ยเขาก็จะมีบริการอาหารตามสั่งทั่วๆไปนะสามารถสั่งอาหารกินก่อนได้เนาะมีเครื่องดื่มให้นะคะ แล้วก็เดินตรงมาตรงนี้จะเป็นปูนยังเดินง่ายอยู่ แต่ถ้าเราเดินตรงไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทางลูกรังละ ซึ่งด้านขวาเขาบอกว่าเขากำลังทำทางใหม่และอนาคตข้างหน้าเห็นเขาว่านะจะทำเป็นคาเฟ่
มาม่า
กำลังทำ
เนี่ยรางรถไฟ
จ้าลูก อ๋อรางรถไฟใช่ใช่เมื่อกี้บอกอยู่ว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูรางรถไฟจากทางเข้าอ่ะตรงนี้นะจะเป็นรางรถไฟทั้งหมด ถ้าใครโชคดีนะบางทีเดินเดินอยู่หรือว่ากำลังถ่ายรูปเซลฟี่อยู่เนี่ย
ชี้ได้ยิน
อะไรลูก
ชี้ได้ยินเสียง
ชีได้ยินเสียงบอกอาจจะได้เห็นรถไฟนะมาเป็นแบบรถไฟขนส่งมาขบวนยาวๆเลยเนาะนี่ค่ะทางธรรมชาติอยู่ด้านหน้าค่ะ ไป ลุย let's go พร้อมไหมชิ let's go จากจุดข้างหน้านะที่สาพาเดินมาเรียกว่าเป็นเส้นทางธรรมชาติเนาะก็จะเห็นเป็นพื้นลูกรังแบบนี้ฝั่งขวาจะเห็นวิวป่าปลายนะมีต้นไม้บ้างแต่จุดนี้ค่ะเรียกว่าจุดไฮไลท์ยอดฮิตเลยถึงก็ต้องร้องว้าวว้าวว้าวค่ะก็เราจะเห็นหุบเขานั่นเองเนาะซึ่งเป็นตอนลึกยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ เห็นต้นไม้ที่อยู่หุบเขาอ่ะริมหุบเขารวมถึงด้านล่าง ไฮไลท์ก็คือบ่อน้ำที่เขาขุดมา ก่อนหน้านี้จะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะ แต่ตอนนี้รู้สึกจะมีความขุ่นนะขุ่นไปบ้าง ก็จะเห็นเขียวอยู่แหละ แต่มันเขียวขุ่นๆเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่สาพามาประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วนะ สามารถเดินเข้าไปถึงด้านในจะเป็นรั้วเก่าๆเห็นไหมข้างใน ถ้าเดินเข้าไปอีกนิดนึง ทางมันค่อนข้างจะชัน เกิดบางคนเนี่ยอยากจะแบบอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแล้วก็ไปนั่งข้างในไงอาจจะ หงายหลังไปเนาะ ก็เลยทำแบบนี้นะยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ เขาเรียกว่ากว้างๆเลย มายืนหมุนดูวิวได้ถ่ายรูปได้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางรถไฟอย่างที่บอกไปนะ แล้วเมื่อก่อนสาเคยพามาไม่รู้จะพอมองเห็นไหม เขาจะเรียกว่าเป็นภูเขาหินหรืออะไรสักอย่างอะฝั่งด้านนู้นเลย เคยพามาเดินนะ ตอนนั้นปีนขึ้นไป คืออยากไปดูวิวที่สวยงาม มันก็ต้องเดินเลาะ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 จากทางนี้ไปนะยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยหากใครอยากจะพิชิต อยากจะเดินออกกำลังกาย ขอเชิญแนะนำไปทางด้านนู้นเลย แต่ตอนนี้ค่ะ อันนี้จุดแรกที่สาพามาเนาะเดี๋ยวเราจะพา ไปดูโซนใหม่ ซึ่งเป็นโซนด้านในค่ะ จากจุดชมวิวจุดแรกที่สาเพิ่งพาไปเมื่อกี้นะ จุดที่สายืนอยู่คือจุดชมวิวจุดที่2นั่นเอง เป็นโซนที่เขาทำเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ ด้านหลังของสานะจะมีทางเข้า ซึ่งค่อนข้างแคบนะ จะขับรถเข้ามาก็ได้ หรือว่าจะเดินเข้ามาก็ได้ค่ะ คือระยะทางไม่ได้ไกลกันมากนะ จะเสียค่าบริการสำหรับผู้ใหญ่นะ เพิ่มคนละ 20 บาทค่ะ ส่วนเด็กไม่เสียเลย ด้านในนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย สามารถจอดรถได้หลายคัน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถใหญ่แบบไหนนะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์ได้หมดค่ะ ส่วนด้านในนั้นนะคะ ก็จะมีจุดชมวิวเนาะ มีที่กั้นเอาไว้ เพราะว่าเราชมวิวเรากลัวจะตกใช่ไหม มันต้องมีที่กั้นแบบนี้นะ รวมถึงที่นั่งศาลาแบบนั้นให้ด้วยนะคะ สามารถนั่งพักผ่อนได้ เนี่ยค่ะ เราสามารถมองวิวได้ทุกจุดเลย ยังไงถ้ามีน้องๆหนูๆหรือว่าเด็กๆนะ ก็ระมัดระวังนะคะ ก่อนที่เราจะเดินลงไปด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะ ที่สามารถมาดูวิวได้ ทุกจุดสังเกตนะคะ เขาจะทำราวเหล็กกั้นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีป้ายเตือนไว้ด้วย ห้ามปีน ห้ามขึ้นไปนั่งอะไรเด็ดขาด เพราะว่ามันสามารถพลัดตกลงไปได้เนาะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นหุบเขาที่มีความสวยงามมากๆเลยนะ และด้านล่างนะก็จะมีน้ำนะคะ เป็นบ่อน้ำ สีเขียวเนาะ มีความเป็นธรรมชาติค่ะ เราสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ค่ะ จากจุดเมื่อกี้ที่สาถ่ายรูปนะ เดินลงฝั่งนี้จะเป็นบันไดนะ เดินลงมาได้เรื่อยๆเลย ให้ดูวิวค่ะ ตรงด้านฝั่งนู้นนะคะ ที่เมื่อกี้สาเดินมาเนาะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นทางที่สามารถชมวิวได้เดินเข้าไปได้ เมื่อก่อนจะให้จอดรถตรงนู้นเนาะแต่ตอนนี้ให้ขับมาจอดด้านในก็ได้นะคะ จะเป็นทางที่คู่ขนานกับทางรถไฟค่ะ สามารถยืนดูวิวได้เลยนะคะ 360 องศา มองได้รอบๆเลยนะ นี่ค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะเราก็จะเห็นมีรถไฟเนาะที่เขา ขนของเห็นไหมมีตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่ด้านหลัง คือจริงๆ ถ้าเราอยากได้วิวมุมรถไฟอ่ะเราไปยืนถ่ายตรงนู้นได้ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรายืนเนี่ยมันก็จะเห็นเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างจะไกลเห็นไหม เนี่ยถ้าใครอยากมาที่นี่นะคะ ขอแนะนำเลยให้มาเช้าๆเลยแบบพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น หรือไม่นะคะ ก็มาแบบพระอาทิตย์ตกดิน เพราะอะไรถ้าตกดินมันจะตกอีกฟากหนึ่งซึ่งตอนนี้จุดที่สายืนอยู่สังเกตไหมคะเห็นไหมแดดจะมาฝั่งนี้ ถ้าใครถ่ายรูป ไม่อยากให้แบบได้ภาพที่แบบย้อนแสงหน้าดำๆนะ ก็แนะนำนะให้มาช่วงเย็นๆค่ะ แต่บรรยากาศค่อนข้างดีนะ ถือว่าโอเค จริงๆอ่ะวันนี้มาในวันเสาร์เนาะซึ่งมาเช้ามากอากาศก็ยังแบบไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ รวมถึงคนก็ยังไม่ค่อยเยอะ อยากได้ภาพสวยๆนะ ต้องมาจุดนี้เลย หากใครนะคะ ยังไม่เคยมาแกรนด์แคนยอนจังหวัดชลบุรี หรือเคยมาแล้วแต่ยังไม่เคยมาจุดหมายที่สายืนอยู่เนี่ย ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะ สามารถเข้ามาสัมผัสความเป็นธรรมชาติได้ใกล้ชิด และมีมุมถ่ายรูปเซลฟี่เพียบเลยค่ะ ยังไงวันนี้สาต้องขอตัวไปก่อนก่อนจากกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปเที่ยวฟินๆที่ไหนอีกห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย